สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย เมื่อหน่วยรบต้องเผชิญหน้ากับไคจูดึกดำบรรพ์ที่บงการจิตใจมนุษย์ให้ปลดปล่อยมันเพื่อทำลายล้างโลก และอีกหนึ่งอสูรทะเลยักษ์ที่คุยกับมนุษย์รู้เรื่อง กับกลไก หัวใจ ดับสูญ เรื่องราวจะสนุกสุดมัน และตื่นเต้นขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ บทที่ 1 นรกปิดตาย ใจกลางทะเลทรายสุดเวิงว้าง หน่วยเดลต้ากำลังแกะรอยตามผู้ก่อการร้าย เพื่อปฏิบัติภารกิจชิงตัวประกัน พวกมันพาตัวประกันเข้าไปในถ้ำจ่าที่เป็นหัวหน้าจึงติดต่อฐานทัพเพื่อขออนุมัติ ยืนยันเป้าหมายและบุกเข้าปะทะ ใกล้จะมืดแล้ว แต่เวลาไม่คอยท่า ขืนชักช้าตัวประกันอาจสู่ขิตได้กำลังพลที่มีน้อย บวกกับความเสียเปรียบทางภูมิประเทศทำให้หน่วยเดลต้าต้องตื่นตัวกว่าเดิมหลายเท่า พวกเขาบุกเข้าไปในถ้ำภายในถ้ำเต็มไปด้วยเมือกสีเขียวที่เรืองแสงได้ เดินต่อไปไม่นานนัก หน่วยเดลต้าก็เจอโครงกระดูกมนุษย์ สภาพศพยังสดใหม่อยู่มาก ถัดไปอีกไม่ไกลนัก ก็มีอีกสองร่าง และหนึ่งในนั้นคือตัวประกันด้วย อันที่จริงหน่วยเดลต้าควรนำร่างของตัวประกันกลับฐานทัพ และจบภารกิจเพียงเท่านี้ แต่จ่าที่เป็นหัวหน้า ยืนกรานที่จะบุกเข้าไปถล่มผู้ก่อการร้าย ทุกคนจึงขัดคำสั่งไม่ได้ ยิ่งเดินเข้าไปลึก เมือกสีเขียวก็ยิ่งมีเยอะมากๆ และแล้วทุกคนก็ต้องช็อก เพราะมีกองทัพแมงมุมเผือกไต่ออกมาจากผนังถ้ำมันมีฟันที่แหลมคมอย่างกระใบเลื่อย แถมยังมีเยอะเป็นกองทัพ ฝูงแมงมุมเผือกรุมกัดกินทหารอย่างบ้าคลั่งสามศพที่พบก่อนหน้านี้คงโดนพวกมันรุมเขมือบไม่ผิดแน่ คนที่เหลือพากันเผ่นหนีสุดชีวิต จนมาโผล่ใจกลางของถ้ำดูเหมือนฝูงแมงมุมเผือกจะไม่กล้าเข้ามาในนี้ ตรงกลางถ้ำมีคุกขนาดยักษ์และมีโซ่เส้นใหญ่ยักษ์จำนวนมาก พันธนาการบางอย่างอยู่ในถ้ำดูเหมือนพวกผู้ก่อการร้ายกำลังวิ่งหนีบางอย่างสุดชีวิตจ้าเห็นแล้วก็ไม่รอช้า เหนี่ยวไกลากหัวแบบคมๆ ส่งพวกมันลงไปนอนคุยกับรากมะม่วง อีกด้านหนึ่งของถ้ำมีอุโมงค์และมีแสงอาทิตย์ด้วย ตรงนั้นจะต้องเป็นทางออกแน่ๆ ทุกคนจึงเดินทางไปที่นั่น แต่เดินไปได้เพียงไม่กี่ก้าวก็มีฝูงตัวประหลาดโผล่มาอีกแล้ว พวกมันคือแมงมุมเผือกที่โตเต็มที่ มันตัวใหญ่กว่าเดิมหลายเท่า มีเปลือกหนาและมีสีเข้ม มันใช้กรงเล็บกระหน่ำกระซวกสเปซฉีกร่างเขาเป็นชิ้นๆ รุมเขมือบเขาอย่างบ้าคลั่ง จากับฮาร์เปอร์ไม่มีทางเลือก พวกเขาเผ่นหนีสุดชีวิต ยิ่งเข้าใกล้คุก พวกสัตว์ประหลาดก็ยิ่งมีน้อย สิ่งที่อยู่ในคุกมันคือตัวอะไรกันแน่ ฮาร์เปอร์บอกว่าเราควรรีบเผ่นไปจากที่นี่ แต่จาก็ไม่ฟังที่เธอพูด เอาแต่เดินดุ่มๆเข้าไปในคุก และสิ่งที่ถูกขังอยู่ในคุก คือไคจูที่ตัวใหญ่อย่างกับก็อตซิลล่า มีเสาและมีโซ่ที่ลงอักขระเรืองแสงสีฟ้า ผนึกเจ้าไคจูไว้ และทันทีที่ฮาร์เปอร์สบตาไคจู มันก็ทำให้เธอเห็นภาพว่าถ้ามันหลุดออกไปได้ มันจะทำลายล้างโลก จะมีคนสู่ขิตเป็นจำนวนมาก มีคนตุยอยู่ทุกหย่อมหญ้า ทั้งโลกจะกลายเป็นทะเลเพลิง และสูญสิ้นเผ่าพันธุ์มนุษย์ เจ้าไคจูมีพลังในการสะกดจิต มันสะกดจิตจ่าให้เขาทำลายแท่นพันธนาการซะ โดยฮาร์เปอร์ก็พยายามขัดขวางสุดชีวิต จ่าจึงหันมาเล่นงานฮาร์เปอร์ ฮาร์เปอร์จึงเหนี่ยวไกยิงใส่เขา จนจ่าสู่ขิตไปซะแล้ว ฮาร์เปอร์เหนี่ยวไกรัวกระสุนใส่เจ้าไคจูอย่างบ้าคลั่ง แต่มันก็ไม่บาดเจ็บเลยสักนิด เจ้าไคจูพยายามสะกดจิตฮาร์เปอร์ และเพื่อปกป้องโลก ฮาร์เปอร์จึงทำในสิ่งที่โหดร้ายมาก เธอควักลูกตาตัวเอง ตัดลิ้นและตัดหูด้วย เพียงเท่านี้เจ้าไคจูก็สะกดจิตเธอไม่ได้ และโลกก็จะไม่โดนมันทำลายล้าง บทที่ 2 เส้นทางมรสุม ในอดีตกาลเป็นยุคสมัยที่ทะเลคลั่งเต็มไปด้วยอสูรยักษ์ที่ดุร้าย เรือเดินสมุทรอับปางเป็นจำนวนมาก การเดินทางทะเลยุคนั้นเปรียบเสมือนการเดินทางผ่านแดนนรก เรือเดินสมุทรลำนี้กำลังโดนปูยักษ์โจมตี เหล่ากะลาสีมีเพียงขวานกับมีดเจาะทะลุกระดองปูยักษ์ไม่ได้ พวกเขาโดนปูยักษ์ฉีกกระชากและโดนเขมือบลงท้อง แต่แล้วทันใดนั้นพื้นเรือก็แตกเจ้าปูยักษ์จึงหล่นลงไปในท้องเรือและมันขึ้นมาไม่ได้ แต่จะปล่อยมันไว้แบบนี้ก็ไม่ได้ เพราะมันอาจจะอาละวาดใช้ก้ามหนีบเรือจนแตกเป็นชิ้นๆ จะต้องมีคนอาสาลงไปกำจัดเจ้าปูยักษ์ แต่ใครมันจะกล้าลงไปล่ะนั่น ทุกคนจึงต้องเสี่ยงโชคจับไม้ยาวไม้สั้น ใครจับได้ไม้ยาวก็รอด ใครจับได้ไม้สั้นก็ต้องลงไปสู้กับปูยักษ์ แต่กะลาสีที่จับได้ไม้สั้นดันเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดบนเรือ ไม่มีใครสู้เขาได้ และเขาจะไม่ยอมกลายเป็นอาหารปูยักษ์ เขาจึงตั้งตนเป็นหัวหน้า และสั่งให้คนอื่นลงไปสู้ แต่คนที่ถูกส่งไปสู้กับปูยักษ์คือทอริน เขาเป็นคนที่ฉลาดมากๆ แต่ฉลาดแค่ไหนก็เป็นได้แค่ชิ้นเนื้อเมื่ออยู่ต่อหน้าอสูรยักษ์ แต่แล้วทันใดนั้นเจ้าปูยักษ์ก็หยุดคลุ้มคลั่ง มันใช้หนวดช้อนชัยเข้าไปในเหยื่อที่มันเขมือบก่อนหน้านี้ ปูยักษ์สามารถพูดกับทอรินผ่านซากศพได้ ปูยักษ์บอกว่ามันต้องการไปที่เกาะเฟเดน เป็นเกาะที่มีมนุษย์อาศัยอยู่เยอะมากๆ เพราะมันต้องการกินเนื้อมนุษย์เยอะกว่านี้ อย่างที่บอกครับ ทอรินเป็นคนฉลาดและเป็นจอมวางแผน เมื่อคุยกับปูยักษ์รู้เรื่อง เขาจึงคิดแผนได้ ทอรินทำสัญญาตกลงกับปู่ยักษ์ เขาจะพาปู่ยักษ์ไปเกาะเฟเดน แต่ปู่ยักษ์ต้องไม่เขมือบเขา คนที่โดนปู่ยักษ์เขมือบก่อนหน้านี้เป็นกัปตันเรือ เขาเป็นคนเดียวที่มีปืน ทอรินจึงสั่งให้ปู่ยักษ์ขายกุญแจหีบเก็บปืนออกมาซะ เมื่อได้กุญแจมาแล้ว ทอรินจึงขึ้นไปบนดาดฟ้าเรืออีกครั้ง ทุกคนแปลกใจมากว่าทำไมปู่ยักษ์จึงไม่เขมือบเขา ทอรินไม่อธิบายอะไรทั้งนั้น เขาวิ่งไปที่ห้องกัปตันสุดชีวิต แล้วใช้กุญแจเปิดหีบเก็บปืน เมื่อได้ปืนมาแล้ว แม้แต่คนที่แข็งแกร่งที่สุดบนเรือก็ต้องเชื่อฟังเขา ทอรินให้ทุกคนช่วยกันจับชายที่แข็งแกร่งที่สุดโยนลงไปเป็นอาหารปู่ยักษ์ เวลาต่อมา ทอรินบอกกับทุกคนว่า หากเราทำตามคำสั่งปู่ยักษ์ พามันไปส่งที่เกาะเฟเดน จะต้องมีคนโดนเขมือบอีกเป็นจำนวนมาก ทอรินจึงเสนออีกทางเลือก มีหมู่เกาะร้างที่ไม่มีมนุษย์ แม้จะอยู่ไกลกว่าเกาะเฟเดน แต่ถ้าเราหลอกพาเจ้าปู่ยักษ์ไปส่งที่เกาะร้างนั้น เราจะช่วยชีวิตคนบริสุทธิ์ได้เป็นจำนวนมาก ทอรินจึงเสนอให้มีการโหวตอีกครั้ง คนที่กากบาทคือคนที่โหวตให้ทำตามคำสั่งของปู่ยักษ์ พามันไปส่งเกาะเฟเดน เพื่อให้มันเขมือบชาวบ้าน ส่วนคนที่กาเป็นวงกลม คือคนที่โหวตให้พาปู่ยักษ์ไปส่งที่เกาะร้าง เพื่อช่วยชีวิตชาวบ้าน ไม่นานนักผลโหวตก็ออกมาแล้ว และมีเพียงทอรินคนเดียวเท่านั้นที่รู้ ทอรินบอกว่ามีเพียงชายสองคนนี้ที่ต้องการส่งปู่ยักษ์ไปเกาะเฟเดน ทอรินจึงกำจัดทั้งสองทิ้ง และโยนลงไปเป็นอาหารปู่ยักษ์ เพียงเท่านี้ผลโหวตก็เป็นเอกฉันท์เราจะเดินทางไปส่งเจ้าปู่ยักษ์ที่เกาะร้าง แต่ระหว่างทางเหล่ากะลาสีก็รวมหัวทรยศ แล้วกะจะกำจัดทอรินซะ แต่ก็โดนทอรินจับได้ ทอรินลงไปคุยกับปู่ยักษ์ ตอนนี้มันออกลูกเยอะมากๆ ทำให้มันต้องการอาหารเยอะกว่าเดิมหลายเท่า ทอรินยังคงยืนยันให้เหล่ากะลาสีแล่นเรือไปส่งปู่ยักษ์ที่เกาะร้าง และเมื่อใกล้ถึงให้ไปปลุกเขาด้วย เขาจะไปนอนพัก เหล่ากะลาสีได้ยินดังนั้นจึงคิดที่จะกำจัดทอรินอีกครั้ง เหล่ากะลาสีรอจนมืด จนทอรินหลับไปแล้ว จากนั้นก็บุกเข้าไปในห้อง แล้วกระหน่ำทุบทอรินไม่ยั้ง อย่างที่บอกครับ ทอรินเป็นคนฉลาด เขาไม่ได้นอนอยู่บนเตียงด้วยซ้ำ แต่เขาแอบอยู่ในมุมมืด ทอรินเหนี่ยวไกสังหารกะลาสีทุกคนจนหมดเกลี้ยง เพราะอันที่จริงแล้ว ไม่มีใครโหวตให้ไปส่งปู่ยักษ์ที่เกาะร้าง กะลาสีทุกคนพร้อมใจกันโหวตให้ไปส่งปู่ยักษ์ที่เกาะเฟเดน กะลาสีพวกนี้ยอมให้ตนเองมีชีวิตรอด โดยการส่งปู่ยักษ์ให้ไปเขมือบชาวบ้าน แต่เมื่อไม่มีกะลาสีคอยขับเรือ การไปให้ถึงเกาะร้างจึงเป็นไปไม่ได้ ทอรินจึงเปลี่ยนแผน ใต้ท้องเรือที่ขังปูยักษ์ไว้ เต็มไปด้วยถังน้ำมันที่เก็บมาจากท้องฉลามเป็นจำนวนมาก ทอรินใช้ดาบฟันถังจนน้ำมันไหลทะลัก แล้วยิงปืนทำให้เกิดประกายไฟ แผดเผาเจ้าปูยักษ์ ปูยักษ์คลุ้มคลั่ง มันตรงเข้าโจมตีทอรินอย่างบ้าคลั่ง ทอรินวิ่งหนีสุดชีวิต แล้วกระโดดลงทะเลไปแล้ว ส่วนเจ้าปูยักษ์มันโดนไฟแผดเผาจนกลายเป็นปูย่าง ก่อนจะระเบิดไปพร้อมกับเรือจนไม่เหลือซาก ส่วนทอรินก็หนีขึ้นเรือชูชีพ แล้วพายเรือไปยังเกาะเฟเดน ก็จบกันไปแล้วครับกับ Love Death and Robots นรกปิดตายและเส้นทางมรสุม เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง หรือจะสนับสนุนค่าขนมแมวเลียให้น้องๆ ก็สามารถจิ้มปุ่ม Super Thanks ได้นะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย